สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Photoshop กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้วยการ เปิดพื้นที่การใช้งานนะครับ ให้มาคลิกที่ไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้มาคลิกที่ไฟล์ เสร็จแล้วก็ให้เรา new ขึ้นมานะครับ new ขึ้นมาแล้วเราจะเห็นเป็นหน้าต่างตรงนี้นะครับ หน้าต่างต่างๆ มีข้อมูลตามนี้นะครับ ในส่วนของ name ตรงนี้ให้เรากรอกชื่อลงไปนะครับ หรือ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกรอกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็น untitled 1 ไปนะครับ preset ตรงนี้ต้องออกจากการซูมนิดนึง preset ตรงนี้นะครับ จะมีบอกว่าเป็นอะไร custom ก็คือเราสามารถ ปรับแต่งเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหน แต่ว่าถ้าเอาเป็น อันนี้ลงมาข้างล่างอย่าง US Paper International Paper Photo อะไรพวกนี้นะครับ ระบบจะจัดขนาดมาตรฐานมาให้นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง International Photo นะครับ ตรงไซส์ตรงนี้ระบบจะ จัดมาให้เลยนะครับ ว่ามี A4 A6 A5 A3 อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นขนาดกระดาษที่ มาตรฐานนะครับ B5 B4 B3 อะไรพวกนี้นะครับ เป็นขนาดกระดาษมาตรฐาน แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนี้แนะนำว่าให้เรา ต้องไปกรอกเอาเองนะครับ ไปคูณหารเอาเองว่า ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นจะเป็นขนาดไหนหรือเล็กลงเป็นขนาดไหน แต่พอเรา กรอกเองค่าตรงนี้นะครับ ค่าตรง International Paper มันจะเปลี่ยนเป็น default นะครับ เอ๊ะไม่ใช่ default สิ เป็นอะไรนะก่อนเมื่อกี้ เป็น custom นะครับ เป็น custom หรืออย่างเช่น photo ถ้าเราไปที่ร้านอัดขยายรูปภาพนะครับ เราจะเห็นว่าที่ร้านเขาจะมีขนาดต่างๆ 4x6 5x7 8x10 อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ให้เราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะไปอัดขยายรูปขนาดไหนที่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็มาพิมพ์เอานะครับ อย่างเช่นใครจะ พิมพ์แบบ 30 นิ้ว ซึ่งตรงนี้มันไม่มีก็ค่อยมาแก้เอานะครับ ตรงช่องนี้นะครับ ช่องกว้างคูณยาว ขอเปลี่ยนเป็นแบบ International Paper ก่อนดีกว่านะครับ ไซส์ตรงนี้ก็มีมาให้แล้วเนาะพูดถึงแล้ว ตรงนี้ความกว้างของหน้ากระดาษนะครับ แล้วตรงนี้คือความสูงของหน้ากระดาษ ตรงนี้เราสามารถเลือกหน่วยได้นะครับว่าเป็นพิกเซลหรือเป็นนิ้ว เป็นเซนติเมตร เป็นมิลลิเมตรนะครับ Point ตรงนี้มีขนาดเท่ากับพิกเซลเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าจะใช้เป็นพิกเซลง่ายกว่า เข้าใจง่ายกว่านะครับ <coughs> Resolution ตรงนี้นะครับ Resolution ก็คือความละเอียดในการใช้งาน ความละเอียดของชิ้นงานนะครับ ถ้าเราต้องการนำภาพนี้ไปใช้ในงานสิ่งพิมพ์ หรือ ใช้ในงาน ปริ้นต่างๆนะครับ ให้เราตั้งค่า resolution ไว้ที่ 300 pixel per inch นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ pixel per inch หรือตัวย่อคือ ppc นะครับ อันนี้ เอ้ย ppi สิ ถ้า ppc คือ pixel per centimeter นะครับ ความหมายของมันก็คือ มันจะมีจุดพิกเซลอยู่ 300 จุดใน 1 ตารางนิ้วนะครับ ซึ่งมีความ ละเอียดค่อนข้างสูง ในการพิมพ์เราควรใช้ที่ 300 นะครับ ถ้ามากกว่านี้ได้ไหม มากกว่านี้ได้ แต่ไฟล์เราจะหนักนะครับ ไฟล์เราจะหนักแล้วก็ มันจะไม่ละเอียดไปกว่านี้นะครับ ดังนั้นเอาเป็นแค่ 300 นี้ก็พอนะครับ หรือถ้าเราจะทำภาพไปใช้กับงานที่ แสดงผลบนจออย่างเช่นจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับ แนะนำว่าให้ตั้งความละเอียดไว้ที่ 72 พิกเซล per inch นะครับ ทำไมต้อง 72 พิกเซล per inch ถ้าเล็กกว่านี้ ภาพที่เราได้จะไม่คมชัดนะครับ แต่ว่า 72 พิกเซล per inch ตรงนี้จะ มีความคมชัดเพียงพอสำหรับ แสดงผลบนหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ บนหน้าจอคอมบนอะไร ดังนั้น เหมาะสมสำหรับที่เราจะทำ เว็บนะครับ หรือทำเกมก็ได้นะครับ ความละเอียดขนาดนี้เพียงพอนะครับ ใหญ่กว่านี้ได้ไหม ใหญ่กว่านี้ได้ครับ แต่ว่าด้วยความละเอียดของหน้าจอก็ไม่ทำให้เราเห็นภาพ ที่ชัดมากขึ้นไปกว่านี้นะครับ แต่ผลเสียก็คือเมื่อไฟล์ใหญ่ ขนาดไฟล์มันใหญ่ มันก็จะทำให้ชิ้นงานเราหนักขึ้น อย่างเช่นหน้าเพจเราก็จะหนักขึ้นโดยไม่จำเป็นนะครับ ภาพไม่ได้ชัดขึ้น แต่ว่าเพจอาจจะโหลดช้าขึ้น หรือใครทำอีบุ๊กนะครับ ก็จะการจัดเก็บไฟล์มันก็จะหนักเครื่องมากขึ้นนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ Color Mode มันจะมีให้ดูง่ายๆตรงส่วนของ RGB กับ CMYK นะครับ ส่วนต่างๆนี้ไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับ อย่าง Grayscale ตรงนี้หมายถึงว่ามันจะทำให้ภาพเราเป็นขาวเทาดำนะครับ ส่วน RGB ตรงนี้เหมาะสำหรับนะครับ การใช้งาน ในอะไรก็ตามที่เราจะ ใช้กับแสงนะครับ อย่างเช่นจอทีวี จอคอมพิวเตอร์ หน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอแท็บเล็ตนะครับ ถ้าเราเน้นจะใช้ตรงนี้อย่างเช่นเอาไปโพสต์ตามโซเชียลมีเดีย เราสร้างภาพเป็นแบบ RGB นะครับ จะเหมาะสมกว่า ถึงแม้ว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้ สีไม่ค่อยเพี้ยนไม่ค่อยอะไรนะครับ แต่ว่า ถ้าเลือกตามความเหมาะสมเลือกเป็นแบบ RGB นะครับ สำหรับส่วนที่เป็น อะไรที่เราจะต้องเอาไปปริ้นเอาออกมานะครับทำนิตยสารหรือว่า แผ่นพับโบรชัวร์อะไรพวกนี้แนะนำว่าให้ใช้เป็น CMYK นะครับ สีมันจะเหมาะตามเครื่องปริ้นที่เรามีเลยนะครับ ก็คือไอ้3ตัวนี้ครับ CMYK C คือสีฟ้านะครับ M คือ สีชมพู Y คือสีเหลือง แล้วก็ K คือสีดำนะครับ ตัว Lab Color ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ข้ามไปนะครับ แล้วบิตตรงนี้ก็ส่วนใหญ่อยู่ที่ 8 บิตก็โอเคนะครับไม่ค่อย ยังไม่เคยทำแตกต่างจากนี้ แล้วก็ยังไม่มีผลแตกต่างอะไรมากมายนะครับ ต่อมา ให้เรามาดูในส่วนของ background นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา background เป็นสีขาว หรือเลือกสี background นะครับ หรือ transparent transparent ก็คือ background เราจะเป็นโปร่งใสเป็นตารางตารางนะครับ แต่ขอใช้เลือก background เป็นสีขาวแล้วกัน คราวนี้ก็ขอเลือกเป็น International Paper ที่เป็น A4 นะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ได้เลย นี่ครับ เราก็จะได้หน้าจอที่เป็น A4 ขึ้นมานะครับ หน้าจอภาพที่เป็น A4 นี่คือการ เปิดงาน เปิดไฟล์ขึ้นมาใช้งานสำหรับ Photoshop นะครับ ก็เซตค่าอะไรก็พยายามดูให้ชินนะครับ แล้ว ต่อไปการทำงานเราจะทำง่ายขึ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่เป็นคลิปที่ยาวจนเกินไปนะครับ เอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเครื่องมือในการจัดการ selection นะครับ selection คืออะไรก็ ติดตามในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ